สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับ จะพามาดูนะครับเด็กนะครับ นี่กำลังทำ โคมไฟนะครับ ตอนนี้กำลังตัดกะลาอยู่ ฝีมือเด็กๆเองเลยครับ ครับ เรามาดูครับ นี่ครับ อีกคนนึงก็กำลังจะเจาะนะครับ นี่ นี่กำลังจะเจาะกะลาเท้านะครับ เราตามมาดูกับช่องดูมันทำนะครับ วันนี้เราพามาดูเด็กๆทำนะครับ นี่ อีกคนหนึ่งก็กำลังนะครับปอก กิ่งไม้นะครับเพื่อจะเอาไปทำโคมไฟนะครับ นี่ นะครับ ทีมงานสามคนนะครับ นี่ครับและที่เขาทำออกมานะครับแล้วนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ฝึกเด็กนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยววันที่เจ็ดธันวานะครับเด็กก็จะไปแข่งนะครับ นี่ครับ ไม่ต้อง ใช้อะไรมากครับบอกให้ทำอะไรเขาก็ จัดแจงทำของเขาเองครับ แบ่งงานกันทำครับ นี่ครับ ชื่อเด็กชายอะไรครับ
เก้าครับ
ชื่อเด็กชาย
กิติชัยสุขุลีครับ
อ่า ชื่อเด็กชายอะไรครับ
ครับ
อ่าหันมามองกล้องหน่อยสิครับ ไม่หันมองกล้องเลยนี่เขินครับคนนี้เขินกล้องครับ ชื่อเด็กชายอะไรครับ
กิติเชิญครับ
หันหน้าขึ้นมาสิครับ <laughs> เด็กแต่ละคนครับเขินอายกล้องครับ นี่ครับก็ นี่ครับ เด็กก็กำลังเจาะนะครับเจาะกะลานะครับ เจาะกะลามะพร้าวนะครับ ครับอีกคนหนึ่งก็กำลังตัดเพื่อจะทำแท่นนะครับ อีกคนหนึ่งก็ทำ ช่วงขาของมันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ผลงานที่เขา ทำไว้บ้างแล้วที่ว่า ใช้ได้มั่งใช้ไม่ได้มั่งนะครับ อันนี้ก็คือที่เขาเจาะไว้นะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่นะครับ ที่เขา ทำสำเร็จไปแล้วนะครับแต่ว่า นะครับก็ก็ ทำเป็นตัวอย่างครับ นี่ครับ นี่ก็ที่เขาทำไว้บ้างแล้วนะครับ นี่ครับทำฐานนะครับ ทำฐานครับ ที่ นะครับกำลังเหลากำลังตัดกันอยู่นะครับ นี่ครับ อยากให้ ผมนะครับพาไปดู ทำอะไรนะครับก็แนะนำกันเข้ามานะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ช่องดูมันทำขอไปแค่นี้ก่อนนะครับเอาสวัสดีครับก่อนแล้ว
สวัสดีครับ
เอาอยู่มือไหว้สิครับ
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับโอเคครับไปแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ครับสวัสดีครับ